สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาดูลูกนกเขาอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วครับ วันที่ 7 ของลูกนกเขาเป็นยังไงบ้างครับ ดูกัน ตอนนี้เขาโตแล้วครับ โอ้ เขาโตเขานั้นแล้วครับ อันนี้แม่เขาเพิ่งป้อนข้าวไป โอ้ เขาลืมตาแล้วครับ ไหนครับผมขอ จับดูนิดนึงโอ้นี่ครับ นี่เขาเริ่มมีขนแล้วครับนี่หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อยนี่ครับ โอ้โห เขายังกลัวอยู่ โอ้โหไหนนะผมขอจับหน่อยนะครับ นี่ลูกนกเขา หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อยครับ โอ้โห โทษทีจับเขาครับ ตอนนี้เขามี ขนขึ้นแล้วครับขนของเขาขึ้นแล้วอีกไม่กี่วันครับวันสองวันนี้ก็จะบินได้แล้วครับนี่ โอ้โห เขาไม่หันมาทางนี้เลยครับเพราะสงสัยกลัว เป่า เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวดูหน้าครับด้านนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูหน้า ลูกนกเขา ดูหน้าเขาครับ โอ้โหเขาหันหน้ามาทางนี้ ลืมตาขนเต็มตัวแล้วครับ วันที่ 7 ของลูกนกเขา ก็ถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกัน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะบินได้แล้วขนก็จะเต็มตัวแล้วครับ บินได้ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ